โอเคครับ เดี๋ยวมาเฉลยข้อเก้าเนาะ <coughs> ข้อเก้าบอกจงหากระแสไฟฟ้าที่ไหล I คือกระแสไฟฟ้า I ใช่ไหมที่ไหลผ่านแอมมิเตอร์ ก็คือหา I ที่ไหลทั้งวงจรนั่นเอง ก็ทำไม่ยากนะข้อนี้ ขั้นแรกขั้นตอนแรกก็รวม R ก่อนรวมความต้านทานใช่ไหม แล้วนี่กับนี่หมดเราก็ได้ใช่ไหม มันอนุกรมกันอยู่อะกระแสไม่แยกไหล อนุกรมกันห้ากับสามได้แปด ข้างล่างได้แปดใช่ไหมจากกันหนึ่งได้แปด แปดขนานแปดได้สี่ แล้วมี อนุกรมกันอีกสามตัวคือสี่ หนึ่ง หนึ่ง A เราคิดซะว่ามันมันไม่เกี่ยวข้องนะครับ ถือว่าเป็น สายไฟไปนะ ก็เป็น สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นหกแสดงว่า R รวมหรือ R equivalent เป็นหก หกโอห์ม ใช่ไหมจาก V เท่ากับ ไอ อาร์ เออว่ะไปเฉลยผิดนี่ว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไร V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหม I เท่ากับ V ส่วน R เป็นหกส่วนหกตอบหนึ่งแอมป์นะครับ เฉลยผิดอ่ะ อายจังเลย ตอบหนึ่งแอมป์นะ ไอ้นี่ผิดนะ ไม่เอา หนึ่งแอมป์หนึ่งแอมป์